แจ้งไว้ในโอกาสนี้นะครับ ผม ขอขอบงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ก็เป็น ความหวังที่ดีที่จะเห็นถึงความสำเร็จที่เรา ตั้งตาหวังอยู่ในแวดวงของฟุตบอลให้การสนับสนุนนะครับ ก็มีความเชี่ยวชาญทางด้าน ฟุตบอลนะครับนั้นก็มีการคัดเลือก ต่อประสานงานมีถ้วยชนะเลิศรางวัลที่1 2 3ในเครือข่ายก็คือโรงเรียนนวมินทร์แล้วก็จะมีส่วนของการเรียนและเล่นกีฬา ก็เป็นนักกีฬาของเราที่ในการแข่งขันในครั้งนี้
โรงเรียนนาทวี โรงเรียนนาทวีวิทยาคมนะครับ เขาร่วมดูการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศนะครับ ยิ้มในหน้ากากนะครับผม ถึงไม่เห็นรอยยิ้มก็เห็นสายตานะครับ